ปิดท้ายที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับนครราชสีมามาสด้า FC ครับเปิดรังพบกับพัทยายูไนเต็ด2ทีมเก่งเล็กนะครับที่มาเจอกันถูกที่ถูกเวลาแต่ทั้งคู่เป็นมวยเก่งในบ้านนะครับ
ครับโคราชก็ดูแผ่วไปเฉยเลยนะครับช่วงแรกๆออกสตาร์ทได้ดีมากมิลอสโจซิกก็ต้องเจอกับความกดดันของแฟนบอลที่ต้องการให้เค้นเอาชัยชนะมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยการเจอกับทีมในระดับใกล้เคียงกันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บ3คะแนนให้ได้สำหรับนครราชสีมานะครับพัทยาเล่นนอกบ้านไม่ดีเหมือนเล่นในบ้านนะครับ
ครับ ครับ
บรรดาตัววัยรุ่นทั้งหลายของพัทยาปีนี้ยังไม่ค่อยโชว์ฟอร์มให้เห็นโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ที่พีรดลเจ็บยาวไปพิชาอุทาก็ไป test ที่ญี่ปุ่นนะครับนี่คือปัญหาของทีมที่จะต้องขาดผู้เล่นสำคัญเหล่านี้ไปผมมองว่าโอกาสของโคราชมีมากกว่านะ
ญี่ปุ่นครับ ใช่ครับถ้าโคราชไม่ชนะเกมนี้ผมก็มองว่ามิลอสโจซิตอาจจะไม่มีโอกาสต่อที่โคราชนะครับ